ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ แผ่นดินธรรมหลวงปู่ขาว เด่นสกาวถ้ำเอราวัณ นครเขื่อนขันธ์กาบแก้วบัวบาน จังหวัดหนองบัวลำภู จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2536 เป็นจังหวัดลำดับที่ 74 ของประเทศ แยกมาจากจังหวัดอุดรธานี เขตการปกครองประกอบด้วย 6 อำเภอ 58 ตำบล 687 หมู่บ้าน ประชากร 58,315 คน มีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญหลากหลาย ทั้งทางธรรมชาติ ทางวัฒนธรรม และเชิงประวัติศาสตร์ เช่น ถ้ำเอราวัณ วัดถ้ำกองเพล ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และอื่นๆอีกหลายแห่ง มีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดอุดรธานี จังหวัดขอนแก่น และจังหวัดเลย ตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นหน่วยงานราชการบริหารงานส่วนภูมิภาค สังกัดตำรวจภูธรภาค 4 สำนักงานตำรวจแห่งชาติ แบ่งการบริหารออกเป็น 4 ส่วน ได้แก่ ฝ่ายอำนวยการ กลุ่มงานสอบสวน กองกำกับการสืบสวน และสถานีตำรวจ 7 สถานี มีอัตรากำลังพลทั้งหมด 660 นาย ชั้นสัญญาบัตรจำนวน 172 นาย ชั้นประทวนจำนวน 488 นาย มีอัตราส่วนความรับผิดชอบตำรวจ 1 นายดูแลประชาชน 772 คน ซึ่งอยู่ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจตรีพงษ์พิพัฒน์ สิริพรวิวัฒน์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำภู พร้อมด้วยรองผู้บังคับการ ประกอบด้วย พันตำรวจเอกไกรสมุทรทาโบราณ พันตำรวจเอกพรชัยแก่นเพชร พันตำรวจเอกกฤษปัตตลา พันตำรวจเอกสาโรธคุ้มทรัพย์ และพันตำรวจเอกอัศดินสมศรี และแนวทางการดำเนินงานให้สอดคล้องกับนโยบายและภารกิจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในสถานการณ์ปัจจุบันไว้ดังนี้ วิสัยทัศน์ เป็นตำรวจมืออาชีพ ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง อำนวยความยุติธรรม อย่างมีคุณธรรม พันธกิจ เทิดพระเกียรติ และถวายความปลอดภัย พระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ บังคับใช้กฎหมาย และอำนวยความยุติธรรมทางอาญา รักษาความมั่นคง ความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน การขับเคลื่อนนโยบาย การปฏิบัติงานในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นการบังคับใช้กฎหมาย อำนวยความยุติธรรมทางอาญา ระดมกวาดล้างอาชญากรรมในพื้นที่อย่างจริงจัง มีการจับกุมผู้กระทำความผิดไม่ว่าจะเป็น คดีเกี่ยวกับชีวิต ร่างกาย คดีเกี่ยวกับทรัพย์ และคดีเกี่ยวกับยาเสพติดได้อย่างต่อเนื่อง อีกทั้งมีการฝึกอบรม ทบทวน และพัฒนาขีดความสามารถ และระเบียบวินัยของข้าราชการตำรวจ ทั้งด้านวิชาการและทักษะต่างๆ เช่น การใช้อาวุธปืน การใช้ไม้งามยุทธวิธี และการใช้ทักษะต่างๆ เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความพร้อมในทุกสถานการณ์
ยามผจญพ้องภัย ใครจะเคียงข้างเรา มีเพียงเธอนั้นเข้าเสี่ยงภัยอาถรรพ์ ครั้นเธอช่วยพ้นภัยฉันมั่นใจนักฟ้าคงบันดาล มอบหมายหน้าที่การงานตำรวจหาญกล้า บางคราเวลาค่ำคืน เธอยังต้องตื่นมา ออกไปเผชิญหน้ากันกับคนปองร้าย แม้จะน่าพรั่นพรึงถึงต้องฝ่าฟันแสนอันตรายแต่สังคมคงวุ่นวาย หากไม่มีเธอป้องกันด้วยเธอพร้อมพลีชีวิต ไม่เคยคิดถึงตัวเธอเองยากเย็นเพียงไหน ไม่เกรงยอมถวายกายใจคุ้มครองพี่น้องพ้องไทย ทั่วฟ้า อยากขอบคุณจากหัวใจปวงประชา เพื่อเธอตำรวจกล้าหาญ ยอมจะเจ็บร่างกาย เพื่อเข้าไปช่วยเด็กน้อย คนชราเฝ้าคอยพึ่งพาอาศัย เพื่อหน้าที่การงานต้องจากคนรักเพื่อนพ้องไปไกล ถ้าชีวาวางวายฝากครอบครัวไว้ให้ฟ้าคุ้มครองด้วยเธอพร้อมพลีชีวิต ไม่เคยคิดถึงตัวเธอเองยากเย็นเพียงไหน ไม่เกรงยอมถวายกายใจคุ้มครองพี่น้องพ้องไทย ทั่วฟ้า อยากขอบคุณจากหัวใจปวงประชา เพื่อเธอตำรวจกล้าหาญความรัก ยิ่งใหญ่กว่านี้ไม่มี ซึ่งผู้หนึ่งจะมอบชีวิตเพื่อช่วยผู้คน เพื่อพิทักษ์รักษาปวงชน และรับใช้ องค์ประมุขของไทยชั่วฟ้า ด้วยเธอพร้อมพลีชีวิต ไม่เคยคิดถึงตัวเธอเอง ยากเย็นเพียงไหนไม่เกรงยอม
เพื่อให้การบริหารนโยบายไปสู่การปฏิบัติให้เป็นรูปธรรม มีการพัฒนาไปในทางที่ดีในทุกด้าน สร้างความเชื่อมั่น ศรัทธา เป็นที่รักของประชาชน มุ่งมั่นในการขับเคลื่อน โดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง ตามวิสัยทัศน์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เป็นองค์กรบังคับใช้กฎหมายที่นำสมัย ในระดับมาตรฐานสากล เพื่อให้ประชาชนเชื่อมั่นศรัทธา
เพื่อเธอตำรวจกล้าหาญ